เอาขึ้นเทิง เออ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้ก็พ้อกับทองจันทร์ ชาแนล คือเก่านะครับเนาะ ทองจันทร์ ชาแนล มื้อนี้มีคนใจดี มาทำความสะอาดในเล้าไก่ซอยครับผม เด็กชายอะไรครับ เด็กชายบุญมีครับผม เพิ่นมาทำความสะอาดซอยเนาะ กวาดพื้นนะ กวาดไปลูกละ กวาดต้อมเขาเลย กวาดต้อมเขาในขี้ไก่เลยลูกละ กวาดแนวนั้น เออ เฮ็ดแนวนั้นล่ะ มันจั่งเบิด เออ พี้มาเฮ็ดไปแต่พี้ลูกละ พี้มาเฮ็ดไปแต่วาง เออ เออ เก่งเว้ย โอ้ เก่งมากเลย บุญมี มาเฮ็ดซอยพ่อใหญ่ซุมื้อเด้อลูกหลาเด้อ อ่ะ กวาดไปลูกหลากวาดไป เออ กวาดมือต่ำๆ แนวนั้นล่ะ มันจั่งสิออก เออ เออ นั่นล่ะ ค่อยๆ อย่าให้มันถืกน้ำเด้อ ฟงใส่หน้าเจ้าของเด้ น้ำขี้ไก่เด้ <laughs> ไป กวาดไปพุ้นเรื่อยๆ เออ กวาดขี้ไก่เข้าทางใต้ พี่แนวสาดอยู่ในรถ ถอดเอาตัว
รถเลยครับ พี่มันขึ้น ปกติเลย โอ้
กวาดเข้าเลยลูก กวาดเข้าเลย กวาดเป็นแปน กวาดเป็นแปน เออ กวาดย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปทางหน้าเรื่อยๆ กวาดไปเรื่อยๆ พู้นย่างไปทางพุ้น กวาดลงไป เออ บัดย่างมาเรื่อยๆ ลูกละ บัดย่างมาเรื่อยๆ ถอยหลังมาเรื่อยๆ อ่ะพ่อก่อน เจ้าหันหน้ามาสวัสดีก่อน บอกชื่อบอกเสียง
เทศามีสุภราครับ
บอกแห้ง
เทศามีสุภราครับ
มาหยังมื้อนี้
มากกว่าครับ
มาทำความสะอาดซอยพญาลอย
พ่อเมื่อวานเคยไม่ลอยครับ
ครับผม ขอบคุณครับอ่ะเฮ็ดต่อบัดนี้ละ
รู้หรือยัง
ช่างมัน เจ้ากวดไปแล้วก็กวดค้างพี่แล้วลูกหลาบันเด้อกวดค้างนั่น เออกวดน้ำเข้าไป เออ เออ มื้อนี้ก็ได้คนใจดีครับเพื่อนๆมาเฮ็ดความสะอาดซอย ปัดเหล้าไก่ แล้วก็จะให้เพิ่นให้อาหารไก่นำ หัดเพิ่นไปนำนะครับ คนพิเศษครับผม นักเรียนพิเศษ ปัดไปให้มันสุดลูกหลาปัดไปให้มันสุดเลย อย่าให้มันมีขี้ฝุ่นปัดไปเลย เออ คือเพิ่นเป็นคนพิเศษคือมันมาโรงเรียนแล้วก็บ่เข้าห้องนะครับ ทางผอ.เพิ่นก็เลยว่า พานักเรียนคนที่บ่เข้าห้องไปทำกิจกรรมในโรงเรียนให้แหน่เพิ่นว่า ผมก็เอิ้นเพิ่นลงมาครับผม มาเฮ็ดงานซอยอยู่เล้าไก่ เนาะครับ เออกวดเข้าลูกหลากวดเข้าไป ผมก็เฮ็ดได้2-3มื้อแล้วล่ะครับเอิ้นเพิ่นลงมา ชิดเข้าไปแห้งโลดบ่ต้องเฮ็ดคอยชิดแห้งๆเลยมันจังสิขึ้นเออ เออแนวนั้นละ ชิดแห้งๆเออเออ จั่งซั้นล่ะมันจั่งสิขึ้นไปเทิง มาบัดนี้พ่อใหญ่สิให้ สิบอกให้ บอกวิธีให้อาหารไก่เนาะ มัน พอ พอ
เนี่ย ผมก็ดูดออกเบิดอะ
ซ่างมัน มันหลายโพด เอาอีกจักหน่อย เออ พอ เทให้มันซื่อซ่องติล่ะ ช่องละสองโต เทให้มันซื่อซ่อง ช่องละสองตัว เดี๋ยวเทให้มันซื่อซ่องเลย ตักลงอีก ตัวนี้ตักใส่อีก ส่ำนั่นละ พอ พอ เออ
หน่อยจริงนะ
เออ ซ่างเพิ่นจิก ซ่างเพิ่นจะปาก เอาอีกติล่ะ มันน้อยโพด เออ ใส่เทิงๆ บัด เอาใส่เทิง เออ ใส่ซื่อซ่อง ใส่ซื่อซ่อง เออ นั่นล่ะ ให้มันซื่อซ่องแนวนั้น เอาลงให้เบิดเลยติล่ะ เออ ตักใส่ ใส่ตัวพุ่นบัด นี่ นี่ ใส่นี่ติล่ะ ใกล้ๆ กันนั่น เออ นั่นละ ใส่หั่นละ เออ ตัวให้ตัวเบิ่ง ให้เจ้าเบิ่งว่ามันช่องละสองตัว เจ้าเทลงเลย เบิ่งในติล่ะ ตักอาหารก็เบิ่งในติล่ะ มันน้อยๆ เด้อนะ มันสิอิ่มบ่ เบิ่งตักใหม่ เออ ตักใหม่ เออ เออ เทลงหั่นละ เอายับไปเรื่อยๆ ตัว
มือบ่ถึงเว้ย ตัวที่เตี้ย
เออ ตัวสุดท้ายหมู่พุ้น ตัวสุดท้ายหมู่ก่อน เออ เอาลงให้เบิด เอาลงให้เบิด เออ ยังอยู่สองช่องมานี่ ทางนั้น ยังเหลืออยู่สองช่อง อย่าให้มันเบิดเลย พอ เออ เอาช่องสุดท้ายก่อนพุ้น เออ มาเอาอีกบัด เออ ไป หำไปถ่าพ่อใหญ่ทางนั้น เดี๋ยวสิถอยรถไป พี่ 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 ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ อ่ะ เอาใส่ช่องแรกนี่ก่อนนี่ ตักอีกแหน่จักหน่อย เออ พอ เออ ตักมาใส่บัด ตัวนั้นละ เออ มันหลายโพด เออ เอาลงหั่น เออ นับไปเรื่อยๆ โอ้ย เก่งเว้ย หัดบ่โดนดอกก็เป็นนี่เนาะหำ บ่โดนเนาะ คนเก่งอยู่ เออ ลงหั้นละ เดี๋ยวครับ คนพิเศษของผม ที่มาหาผมเสมอเนาะ เด็กชายบุญมี มาฝึกให้อาหารไก่ คัดไข่ครับผม สอนงานเพิ่น เทิงๆ ไป ข้างบนครับ จะให้เบิดได้ มันหลายโพดน่ะ ให้สองซ่อง ให้สองซ่อง เออ เทลงเบิดบัดตัวนั้น เออ นับไปเรื่อยๆ
เนี่ย ไก่ตัวนั้น
มันหิวอาหารที่ละ ฟ้าวให้ทางนี้ให้มันแล้วเร็วๆ เออ ตัวนั้นละ เทลงเลย เออ ยังอยู่สามซ่อง ก็แล้วละทั้ง อันละ ซ่องนั้นละ เออ ไปอีก ยังอีกอันหนึ่ง ยังอีกอยู่ซ่องหนึ่งนั่น ใกล้ๆ กัน มันหลายโพดนั่น เออ ทำนั่นละ เออ เนี่ย ได้แล้วบ่ตัวนั้น ข้างๆ กันมียัง มีบ่ มีเบิดแล้วเนาะ มีบ่ ยังบ่ทันมีบ่ เอาไปใส่อีก อย่าเฮ็ดให้หัวอาหารมันเหี่ยแล้วติละพุ่น ครูเพิ่นว่าให้ได้นี่ โตเทลงให้มันเบิด แต่มันเหี่ยในพื้นแซวอยู่นั่น
โอ้ มันว่ามันเบิดเนาะ
เออ เบิ่งดีๆ ลูกหลา เบิ่งดีๆ นั่นละ ซ่องนั่นละ เอาเทลง เออ มาบัด มาหาทางนี้บัดนี้ ตักไป รออันแรกเลย พอ ส่ำนั้นละ อันแรกเลย เทลงเบิดเลย อันแรกนี่ เออ เอา ตักไปส่ำเก่า โตกาเบิ่งส่ำเก่า เออ ส่ำนั้นละ เอาไปเลย อันที่สอง เออ ตักไปส่ำเก่า มันน้อย เออ นั่นละ ไปเลย อันที่สาม โอ้ย เก่งเว้ย บุญมี ให้เทิงๆ เนี่ยมันหลายโพด เออ เทิงๆ เทิง อันที่แรก อันเทิง เออ เออ ตักส่ำเก่าหั่นล่ะบักหล่า ตักส่ำเก่าหั่นล่ะ เออ เออ นั่นล่ะ ไปเลย อันที่สองเทิงๆ ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ จนแล้วพุ้นละ อันที่สาม อย่า บ่ต้องย้าย บ่ต้องย้าย เทลงให้เบิดเลย มันจั่งบ่เหี่ย บัดเวลาเอากระบวยลงมา เออ ส่ำนั้นละ อันที่สี่เทิงๆ เทหมดเลย เออ หลายโพด พุ้นละ อันที่ห้าพุ้นละ เออ นั่นละ ตัวนั้นละ เออ เอาใส่ไปจนฮอดอันเกือบแล้วละ เทิงๆ มันน้อย มันน้อย เอาอีกจักหน่อย พอ พอ เออ ทางใต้ก็ได้ ทางใต้ เออ ทางใต้ ให้ทางใต้ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิยับไป เดี๋ยวพ่อใหญ่สิยับไป ถ่าอยู่หั่นละ มันจั่งใกล้ๆ มันจั่งบ่ได้ย่างไกล นี่ครับ วิธีให้อาหารไก่เนาะครับเนาะ สิมาสอนเพิ่น คือเพิ่นบ่เข้าห้องเรียนครับ เพิ่นบ่อยากเรียน ก็เลยเอามาเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ เออ เอาอีกแน่ลูกหลาน มันหลายโพด พอ เออ ไป ให้เทิงๆ เลย เออ เทลงเบิดเลย เออ โอ้ย เก่งเว้ย บุญมี สิได้เอิ้นมาซุมื้อแล้วนี่ บุญมีเก่งมาก เออ พอ ส่ำนั้นละ ไปเลย เออ พอ พอ เออ ส่ำนั้นละ ให้ไปเรื่อยๆ ลูกละ บุญมี บุญมี นั่นละ ตักเอาเทื่อละส่ำนั่นละ เออ ตักเอาเทื่อละส่ำ บักหำตักว่าหั่นน่ะ จั่งบ่หลายแฮง เออ ไป หม่องใดมันหลายก็ตักหน่อยๆ หม่องใดมันน้อยก็ตักหลายๆ ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ มื้อนี้ก็มาสอนวิธีคนพิเศษเนาะครับเนาะ ให้อาหารไก่ยามเช้าเนาะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนไว้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาแยงทองจันทร์จนฮอดมื้อนี้ สุดท้ายนี่ก็ให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม มักก็กดแชร์ กดไลค์แหน่เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแหน่ สวัสดีครับ